ไป
เอานี่ไปกินเลย
ขอบใจไว้อ้าวเมียเองล่ะ
ยังไงไม่เห็นอ่ะ
อ้าวไม่เห็นนี่ตั้งใจมาตามโถไว้รอนานแล้วไปได้เก็บสมุนไพรกัน ไป
ได้เก็บสมุนไพรกัน
ไม่ใช่นายติ่งคนเดียว ที่ออกไปหาโชคลาภ เพื่อหาไม้กฤษณา สมุนไพร บางกลุ่ม ชอบที่จะล่าสัตว์ เอาเนื้อไปขายในเมือง การเดินทางยากลำบากยิ่งนัก การเดินป่าในครั้งนี้ ทุกคนต้องผิดหวัง ไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้าน เหมือนจะโดนเจ้าป่าเจ้าเขาทำโทษเอาแต่ทุกคน ก็ไม่ยอมท้อ
โดนอะไรเนี่ยโดนอะไร
สิ้นหวังในชีวิต
เป็นอะไรเนี่ย ตะขาบกัด เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยตะขาบจับตายโอ้ระวังระวัง มันปวดนะเนี่ย
โอ้มันปวดนะเนี่ยโอ้ย แปะขอนเทปไว้กดไว้ สักพักนึงเดี๋ยวหาย
ทำไว้นานแล้วทำไว้ยิงสัตว์ ไว้ยิงเก้ง
ไป
ไปเอาไอ้ติงส่งไฟมา
ไป
ส่งเข้ามาเร็ว
เอาอีกดวงเอา
มาส่งปืนมา
มึงทำเล่นหนาเปล่าวะ
ปืนติง
ปืนกู
แต่กล้าเนี่ยเรานอนเนี่ย
นี่ มึงไปฆ่ามันเลย
อ้วนบึกเลยว่ะ
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
โอ้โหอ้วนน่าดูเลย ติง
เรามาหาของป่า มาสมุนไพร ปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยไปนะติงนะ
ถ้าเราไปกันแบบนี้สัตว์ป่าหนีหมด
ไอ้พูดถูกว่าเหยินเล่าไงเนี่ย